อเคทุกคน พี่จะเป็นวีรบุรุษสงครามเอง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมากันอีกแล้วกับ zapjack Roblox นะทุกคน ในคลิปนี้เนี่ยคืออะไร Impossible Glass Bridge Simulator เขาบอกว่าอะไรเนี่ย ทำทุกอย่างเพื่อออกจากที่นี่ แต่แน่นอนว่ามีโอกาสอีกแค่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่มันจะฟาวอะนะ สโตรคือ โอ้โห แบบพลังวิเศษนะครับ สำหรับสายเทพทรูแน่นอน เราไปเริ่มกันเลยดีกว่า เอาล่ะทุกคนเราเข้ามากันแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ มาถึงก็มีการขายตรงกันเลยนะครับทุกคนดูดิ คุณสามารถซื้อ Gravity Coin หรือไม่ ยังไม่ต้อง <laughs> เดี๋ยวก่อนหน้าเรามันแดงแจ๋กับเพื่อน อันนี้คือสัตว์เลี้ยง โอ้กระโดด โอ้ Gravity มัน
โกงเกลียนขนาดนี้เลยเหรอ
ไหนเราลองเล่นแบบคนธรรมดาสักหนึ่ง step ดูดิทุกคน อ่ะ นี่ไง นี่ไง ก็ได้นะ ก็ได้นะ ก็พอไปเป็นวิธีการได้อยู่ เออ ทำไมได้ อยู่ๆก็อยากจะตายเฉยเลยเมื่อกี้ อย่างรวดเร็ว อ่ะ เราตามผู้ร่วมอุดมการณ์ของเราไป ใครก็ไม่รู้ ไปก่อนละกัน ยังไงต่อเพื่อน ใส่แว่นแบบนี้ดูฉลาดแน่นอนชัวร์ๆ สามร้อยล้านเปอร์เซ็นต์ <laughs> อ่า มีการ <laughs> เรียบร้อย นี่ต้องถูกชัวร์ อ่า ยังไงเพื่อน ยังไงต่อเราเชื่อใจนายมากเลยนะ นายใส่แว่นเนี่ยนายต้อง genius แน่นอน ยังไงไม่มีใครไปสักที อันนี้ เออ ต้องอย่างนั้นดิ มันต้องมีผู้เสียสละ <laughs> ยังไงเพื่อนมาอออะไรกันแบบนี้เนี่ย ไหนลองแกล้งทำเป็นผู้เสียสละดูสักหนึ่ง step ให้ดูหน่อย คุณต้องการขายตรง <laughs> ขายตรงตลอดอะเกมเนี้ย ยังไงดีเพื่อน เอาลี <laughs> ทำไมนายถอยหลังละเพื่อน การถอยหลังคือการแสดงท่าทีของคนที่จะไม่รอดนะ เออ นี่ไง เห็นไหม เรามาคนฉลาด ยังไงเพื่อน สิงไปเลยเพื่อน เพิ่มพูนความจีเนียสในตัวเรากับคนคนนี้ ยังไงดี พิมพ์บอกเขาสักหน่อยได้ไหม อ้าว ความหวังของเราล่วงลงไปบนอวกาศซะแล้ว <laughs> ยังไง นี่ไง อ้าว รีพาวได้ปะ รีพาวต้องเสียยี่สิบห้า อ้าว สักหน่อยสิ ยี่สิบห้าเอง พอไปวัดไปวาได้อยู่ เป็นไง อันนี้ถูกแน่นอน เพราะเราหล่นมาแล้ว อันนี้ไง เอาจำไม่ได้แล้วอ่ะ อันไหนวะ <laughs> เขาไปกันไกลแล้วอ่ะ กดใช้งานนี้ อ่ะ ขายตรงอยู่นั่นแหละ มันอะไรพยายามผลักดันคืออะไรวะ เออ เราต้องเสีย โอ้โห รวยตายห่าเลยเกม ผู้สร้างเกมเกมนี้เนี่ย โอ้โห เขามากับออร่าชมพู แล้วก็ค่อยๆ slowly ride โอ้โห แบบชิลจัดๆ โอ้โห เดินมาแบบ ไม่สนอะไรทั้งนั้นน่ะ เรียบร้อย <laughs> ไปอยู่บนดาวอังคารไส้หนู นี่ไง ไปตามเข้าไปก่อน ตามเข้าไปก่อน นี่ผู้ร่วมอุดมการณ์ของเราไม่เงียบเหงาเมื่ออยู่กับคนพวกนี้ <laughs> ไปต่อไม่รอแล้วนะ ไม่ต้องมาผลักดันอะไรทั้งนั้น อ๋อ ถูกใช่ป่ะ นี่ไง เนี่ยเส้นทางของผู้ที่จะเป็นราชาโจรสลัดเนี่ย แววของคนที่จะได้เงินรางวัลใหญ่เนี่ยห้าแสนเอ้ยห้าหมื่นดอลลาร์ นี้กระโดดแบบนี้แสดงว่าต้องการอะไรบางอย่างนะครับ คนคนนี้ หุ่นยนต์กับนายผมน้ำเงิน หุ่นยนต์เสียสละ เออทางนี้ไง <laughs> แซบแจ็คจะต้องดูเชิงไปก่อนนะทุกคน ยังไงต่อกระโดดแบบนี้ต้องการอะไร <laughs> ต้องการผู้เสียสละ นี่ไง ผู้เสียสละของเรามาแล้ว <laughs> ยังไงดี ลังเลเกิดอาการลังเลในใจเบาๆทุกคน อ่านั่นแหละอ่านี่ไง <laughs> แซบแจ็คยังเหลี่ยมอ่ะทุกคน คือแบบว่าจะรอดไหม เรารอผู้ร่วมอุดมการณ์อยู่นะ เฮ้ย <laughs> ไม่รอดว่ะ เออ เอาล่ะรอบนี้ยังไง แน่นอนว่าต้องตรงไป ทางตรงคือทางที่ the best ที่สุด อันน่ะ ทำไมเกมนี้เข้าใจดีจังเลย อ้ายนี่เซียน คนนี้เซียน มากับคนเซียนอ่ะไม่ต้องกังวลอะไรเลย
มากับคนเซียนอะไม่ต้องกังวลอะไรเลย
ชมนิดชมหน่อยลาโลกไปซะงั้น <laughs> ยังไงต่อครับเพื่อน โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีแววอ่ะ ฮัลลี่ เออ ฉันตามนายอยู่นะ I follow you โอ้ เกือบแล้ว <laughs> ตกใจเหรอ ตกใจหรือเปล่า อ้าว อ้าว เฮ้ย โดนแกล้งว่ะ อ๋อ คือเล่นมาตั้งนาน เกมนี้มันผลักกันตกได้ใช่ปะ เมื่อกี้มีคนหมั่นไส้เราหนึ่งกลุ่มทุกคน ล่วงเลยทีเดียว นี่ไง ตามนี้เลยนะ เออ อย่างนั้นแหละ <laughs> โอ้โห เฮ้ยเฮ้ย เอ้ย ผลักไปดิครับ <laughs> โคตรเกรียน มาได้ว่ะ มาได้ เอาเรื่อง <laughs> เฮ้ย number one ว่ะ zapjack number one เฉยเลยดูหน้า หน้าอย่างส้มเหวอเหวอ เอ้ยเฮ้ย ยังไง <laughs> ยังไง ผลัก ผลัก เอาร้าน เฮ้ย ข้าจะเสียสละเอง เฮ้ยเฮ้ย ได้ว่ะ ได้ว่ะ เย็ดโด รู้สึกอิ่มเอมใจเบาๆ เขาพิสูจน์แล้วว่าที่ตรงนี้ปลอดภัย เอ้ย เฮ้ย เขาช่วยเราอ่ะ สังคม เอา เอา <laughs> โดนแกล้งก็อย่างกัน เอา เฮ้ย เอ้ย เอ้ย เดี๋ยวก่อนนะ มันมีซื้ออะไรบ้าง อ่ะ ลองกาวิตี้หน่อยดิ ขดลวดแรงโน้มถ่วงสักหน่อย กดแล้วเนี่ย ใช้ยังไง ซื้อมาทำไมวะเนี่ย ใช้ไงวะ เฮ้ย ผู้เสียสละ อย่างนั้นดิ คนมีปีกอะมักจะรอด หรือเปล่าวะ เฮ้ยเฮ้ยมาว่ะต้อง ว้าว นายดูน่ารักนะ
เกี่ยวอะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ยใครอยากจะเป็นวีรบุรุษสงคราม ครั้งนี้ ไอ้เดินแบบนี้มีอะไร ไปไปฉันเชื่อใจพวกนายนะ I trust you เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เนี่ยเนี่ยมีการเดินหน้าถอยหลัง ซ้ายขวาหน้าหลัง
ทำเพื่ออะไร
เฮ้ย เอาเอา watch ฆ่าตัวตายเฉย คนนี้บอกไม่มีปัญหา เดี๋ยวฉันทำมันเองเอ้ย เอาว่ะ เอาอ๋อฆ่าตัวตายไง เอา เอา สรุปคือเกมฆ่าตัวตาย simulator เฮ้ยเฮ้ยคนนี้ คนนี้น่าเชื่อถือจัดจัด เอ้ยไม่ รีพาว เรามาจุดนี้กันอีกครั้งหนึ่งอ่า นี่ไง เขาใบ้ให้เราแล้ว โอ้ตกกันละเนระนาดเลยเกมนี้นะ อุ้ย ขนาดมหาเทพยังล่วงโรย ลงไปแล้ว <laughs> ไปแล้ว <laughs> จะรอดหรือเปล่าวะ <laughs> เฮ้ย มามามาค่อยไม่เงียบเหงาหน่อย ชมรมคนหน้าส้ม <laughs> หวาดระแวง อันน่ะ <laughs> เฮ้ย อ๋อ ศพบอกใบ้เมื่อกี้นี้ <laughs> เจ๋ง คือถ้ามีศพมาหล่นลงพื้นอันไหนไม่แตกก็คืออันนั้นแหละทุกคนนะ โอเคนะ เฮ้ย เอาวะ ของจริง ของจริงจัดๆอ่ะบอกเลย เนี่ยกฎของเกมนี้คือเมื่อมีคนกระจุกรวมกัน มักจะมีพวกเหลี่ยม พวกเหลี่ยมที่แม่งจะผลักกันเองทุกคนนะ อันลังเลเกิดอาการลังเล อ้าว <laughs> ฆ่าตัวตายเฉยแบบอยู่ไม่ได้แล้วกูไปแล้ว <laughs> เฮ้ย โก นี่ไง <laughs> เทพมากไปก็ไม่ดีเห็นป่ะ หลุดโลกเลยทุกคนดูดิ โอเคทุกคน พี่จะเป็นวีรบุรุษสงครามเอง โอเคทุกคน พี่จะเป็นวีรบุรุษสงครามเอง นี่ไง เห็นไหม <laughs> รอดเฉยไม่ได้ตั้งใจ โอ้เหล่าผู้ร่วมอุดมการณ์เขาอยู่จุดนู้น โอ้โห แบบ น่าเศร้าอ่ะ เราทำอะไรไม่ได้เลย เราช่วยอะไรเขาไม่ได้เลยทุกคน โอ้รางวัลใหญ่ ยิ่งคนตายเยอะยิ่งพุ่งทะยานใช่ป่ะ มันอย่างนี้นี่เองอ่ะนะ เอางี้ป่ะ ถ้าเกิดว่ารอบนี้ผมตายเนี่ย ไม่ต้องไปต่อละ กินพาราละ กลับบ้านไปกินพาราละ นะ เฮ้ย ไปต่อว่ะ พระจัดสรรของจริง <laughs> แสดงว่าเรายังมีบุญบารมีต่อกันอยู่นะ กับเกมเกมนี้ เฮ้ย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 มามา มหาเทพ มหาเทพมาแล้ว ขาประจำของร้านนี้ <laughs> ขาประจำ เฮ้ย เอา เอาเกินไป เอ้ย โอ้นิดเดียวเอง อีกสักรอบไป เหมือนจะใกล้ความเป็นจริงมากขึ้นเรื่อยๆนะ เอารอบเนี้ยคือถ้าตาย ถ้าตายนะ ถ้าตายคือไปกินพาราเถอะเพื่อน <laughs> นี่ไงศพบอกทางเราทุกคน ข้อดีเลย อันทำไมกลับไปกลับมาลังเลในจิตใจหรือเปล่า <laughs> อันอันนะล่วงไปหนึ่งสเต็ปไปละ เออ ของจริงว่ะ ตายของจริง เอาตายแบบนิ่งๆ <laughs> เอาล่ะทุกคนผมคิดว่าเราน่าจะรู้เรื่องรู้ราวกันมากขึ้นกับเกมเกมนี้นะว่า มันเนี่ยเป็นยังไงถ้าเข้าก็จะได้เงินรางวัล แล้วก็เอาไปซื้อของอย่างสะใจอะนะสัตว์เลี้ยงเพื่ออะไรอยากรู้ดี ดูดิอ๋อ เพื่อความงดงามนั่นเอง อันนี้คือชุดเหรอ ชุดแบบสควิดเกมใช่ไหมอ๋อ อ๋อร้านพุช เฮ้ย อันนี้คือ เฮ้ย ผมว่าผมยังมีโอกาสว่ะ เราสามารถรู้ได้เลยว่า <laughs> อันไหนคือของแท้ อันไหนคือของแท้ รู้หมดเลย เอ้า ไปดิ ไปต่อดิ เออ อย่างนั้นแหละ เฮ้ย อ้าว ไม่ทันว่ะ ไม่เด็ดละ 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 อ้าว เอาล่ะ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ แชร์ ติดตามกระดิ่งให้ผม zapjack ด้วยล่ะ สำหรับวันนี้ผม zapjack แล้วก็ลูกน้อยสุดน่ารักขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย